ทฤษฎีพระเจ้าอวกาศ หรือนักบินอวกาศโบราณนั้น มาจากการตั้งข้อสังเกตของนักวิชาการหลากหลายคนด้วยกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คืออีริค ฟอน ดานิเกน เจ้าของหนังสือที่โด่งดังอย่าง Chariot of the God ที่พยายามเชื่อมโยงโบราณสถานที่แปลกประหลาดของโลกโบราณ เข้ากับการมีอยู่จริงของมนุษย์ต่างดาว ซึ่งหนึ่งในโบราณสถานที่อีริคเชื่อว่ามีความเกี่ยวข้องกับพระเจ้าจากอวกาศเช่นกัน นั่นก็คือนครโบราณที่มีชื่อว่า ติวานาคู หรือที่ชาวโลกรู้จักกันในชื่อว่า Puma Punku นครติวานาคู ตั้งอยู่ในประเทศโบลิเวีย เป็นสถานที่ที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึงเกือบ สี่ กิโลเมตร โดยจากหลักฐานทางโบราณคดีได้ระบุว่า สถานที่แห่งนี้มีความเก่าแก่ราว หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งโบราณสถานที่โดดเด่นในนครเตียวานาคูนั้นมีอยู่หลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นพีระมิดอาคาปานา วิหารคาลาซาซายา ประตูสุริยะ และรูปสลักขนาดใหญ่ที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกับรูปสลักโมอายบนเกาะอีสเตอร์ และโบราณสถานที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดของนครโบราณแห่งนี้ ก็คือ Puma Punku สถานที่ที่ครั้งหนึ่ง เคยใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของนครติวานาคู และยังเป็นศูนย์กลางการแสวงบุญในดินแดนแถบเทือกเขาแอนดิส ซึ่งถือได้ว่าเป็นอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ของทั้งสวรรค์และโลก เนื่องจากสถานที่แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากหินที่มีร่องรอยการตัดที่เรียบเนียน จนทำให้เกิดข้อสงสัยว่า ชาวโบราณสามารถทำสิ่งที่น่าอัศจรรย์เช่นนี้ได้อย่างไร เพราะว่าหินแต่ละก้อนที่ถูกนำมาเรียงต่อกันเป็นกลุ่มอาคารนั้น ถูกจัดวางให้อยู่แนบชิดติดกันอย่างพอดิบพอดี จนกระทั่งมีนักโบราณคดีหลายคนได้เปรียบเปรยว่า แม้แต่ใบมีดโกนขนาดเล็ก ก็ยังไม่สามารถสอดแทรกเข้าไประหว่างรอยต่อของหินทั้งสองได้ แต่ทว่าหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงความน่าทึ่งในงานหิน ของเหล่าชาวนครติวานาคูมากที่สุด ก็คือก้อนหินรูปตัว เอช หลายต่อหลายชิ้น ที่ถูกทำการสลักและเหลาพื้นผิวจนเรียบ ราวกับว่าก้อนหินเหล่านี้ ถูกสกัดออกด้วยเครื่องมือที่ไม่น่าจะมีอยู่ในยุคโบราณ อีกทั้งเมื่อสังเกตการออกแบบก้อนหินแต่ละก้อนแล้ว จะสามารถบ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่า ชาวนครติวานาคูนั้น น่าจะมีการวางแผนในการสกัดหินเหล่านี้ไว้อย่างละเอียด เนื่องจากเหล่านักโบราณคดีได้ค้นพบว่า ก้อนหินรูปตัว H แต่ละก้อนนั้น มีขนาดที่ใกล้เคียงกันมาก ถึงขนาดสามารถนำมาใช้วางแทนตำแหน่งของกันและกันได้เลยทีเดียว จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้หินเหล่านี้สามารถเชื่อมต่อกันได้อย่างพอดิบพอดี โดยที่ไม่ต้องใช้ปูนขาวหรือซีเมนต์มาช่วยในการยึดเกาะเลยแม้แต่น้อย ซึ่งอุปกรณ์ที่พวกเขาใช้ในการยึดหินสองก้อนให้ติดกันอย่างมั่นคงนั้น มีเพียงแค่การบากร่องหินเป็นรูปตัว ที หรือตัว ไอ และวางหมุดที่ทำจากทองแดงยึดลงไปเท่านั้น ซึ่งจากงานฝีมือที่น่าทึ่งนี้เองทำให้อีริกเชื่อมโยง Puma Punku เข้ากับแนวคิดเรื่องพระเจ้าจากอวกาศ โดยอีริกเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์บอกพิกัดของโลกให้สิ่งมีชีวิตจากต่างดาว และผู้ที่สร้างโบราณสถานที่อัศจรรย์แห่งนี้ขึ้นมานั้น จะต้องเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาว หรือไม่ก็อาจจะเป็นฝีมือของชาวทวีปแอตแลนติสที่สาบสูญนั่นเอง